คนละทีมบ่บอสบ่เพิ่นทีม
งานกัน
เจ้าก็ทีมหนึ่งบ่
อ้ายๆเพิ่น
ทีมเขาบ่าวเตียงเพิ่นบ่ถ่ายแล้วหากเกิด
แม่น
อ๋อ
เรื่องขึ้น
เพิ่นก็บ่ค่อยทายเนาะ
อันนี้ก็ อันนั้นเดะ
พวกอ้ายก็อาจสิรู้แล้วว่าเป็นหยังเพิ่นสิบ่ถ่าย
โดย
โอ้โฮทางอ้ายก็ได้เห็นคลิปบ่เจียงออกมาชี้แจงแล้วเนาะ
ชี้แจงแล้วเพิ่นก็ช่วยเหลือตั้งแต่นั้นพู้นเนาะ
น้องก็เห็น
อา ชี้แจงหมดทุกอย่างล่ะพี่น้องเอ้ยก็คือสิเข้าใจอยู่
น้องก็เห็นคือกัน
แต่ว่าน้องนี่ก็บ่ได้ผิดอิหยังเดะ
ฮะ
เนาะ
น้องปูปลานี่บ่น้องสิผิดอีหยัง
แม่น น้องบ่ได้ผิดหยังเดะ
น้อง
ตามที่เว้ามาก็ได้
บ่ได้กินเห็ดเบื่อ
อืม
อืม <chuckles>
<laughs> เอาอีกแล้ว
เนาะ
เพราะว่าเหตุแต่กี้ก็ เพราะว่าเกิดจากแม่เนาะ
เอาเป็นยังเขาตอนนั้นเลย
พี่น้องเอ้ย
แม่นหากน้องปลาให้ล่ะ
เว้าเรื่องนี้แล้ว
บ่แล้วสิ
อ้าว
ไห้เดะ
ให้
นึกว่าเว้าเรื่องนี้แล้วเช็ดน้ำตาบ่แม่นเนาะ
อืม
เออแมงไม้เขาตาล
โอ
อ๋
โ
้
อ
เขาอันนั้นโอ้ย
ต
เสาร์อาทิตย์นี่แต่ละมื้อนี่ไปไสน้องหล้า
เรียนหนังสืออยู่เรือนน่ะ
เรียนหนังสืออยู่เรือน
นี่ก็เลาะลิ้นตามประสาซุเนาะ
อืม
เรียนหนังสือ
อืม
เราลินแถวหมู่บ้านนี่บ่
เจ้า อ่านละเอียดแล้วบ่
น้องแบบ น้องจดหนังสือบ่แล้วอยู่โรงเรียนน้องก็มาจดอยู่เรือน
เบิ่งข้อยสิถาม
อ๋อ
อืม
คันว่าอ่านเป็นละเอียดแล้วสระไอใหญ่แฮงส่ำอันห่มบกอันนี้แล้วตัวจอจอก น้อยแฮงส่ำเม็ดขี้ดินนี่อ่านว่าแนวใด
ใจ
โอ้ แสดงว่าน้องยังอ่านเป็นกว่าบ่แม่น
เอ้ย <chuckles>
<laughs> มันง่ายขนาดนี้นะโอ้
อืม
ขนาดนั้นเลยติโอ้
โอ้
ถือว่าเก่งอยู่
ถือว่าน้องเรียน
เก่ง
บ่
เก่งเนาะ
อ่านใจได้เก่ง
เก่งเดะน่ะ
อ้ายยังบ่รู้ประวัติน้องเลย
เก่งอีหลี
เอาแล้ว
เอาแล้ว
เล่าให้ฟังหน่อยกว่าซั้นนะคันว่ามีประวัติก็ได้
เรียนแต่ละ เดือนแต่ละนี่สรุปคะแนนนี่ได้ที่หยังน้องหล้าสรุปประจำเดือน
คือยังบ่ทันได้อะนะ
ยังบ่ได้สรุป
ถ้าได้ฮอดเดือนหนึ่งแล้วบ่นี่เข้ามานี่
ฮอดแล้วมั้ง
น่าจะฮอดแล้วเนาะเข้าหม้องเดือนเก้านะ
ฮอดแล้ว ยังบ่รู้ซ้ำ
แต่ว่าเพิ่นยังทันได้สรุปออกมาเนาะ
ตอนกี้นี่ก็กวดวรรณคดีแต่บ่รู้ได้หมากหยังก็บ่จัก
อืม
บัดแล้วอาจารย์เพิ่นก็สิมาเล่าให้ฟัง
อืม
อืมแล้วเพิ่นสิสรุปแต่ละเดือนแต่ละเดือนเด้ว่าการเรียนเป็นแนวใดรายงานความคืบหน้าการเรียนสรุป
โดย
แต่ละวิชา ว่าจัดระดับที่
อืม
เพิ่นก็สิติดไว้ในหน้าห้องเนาะ อืม
ว่าไผสิได้ที่หนึ่งติ
แม่น
ที่แรกข้อยว่าน้องปูปลานี่สองคนนะแท้ผู้เดียวกัน
ปูปลา
FC คอมเมนต์มาบอกว่าน้องปูปลานี่ผู้เดียวกันเด้อบ่บอสก็
หลายคนในเมืองคิดแนวนี้นะทีมงานลุงเหิมก็คิดแนวนี้หมดแหละเขาบ่จิตเบาบ่เตียงเบาอะนะ
หลายคนบ่ คิ ดคือกันเนาะ
น้อง
คือ
น้องปูปลา
บ่จันมันคิดตอนมันเข้าไปครั้งแรก
ข้อยก็ว่า
อืม
น้องปูปลาน่ะน้องเจ้าน่ะปูปลาน้องเจ้าน่ะปลาปลาเนาะ
เออ
เจ้าละปูข้อยคิดนะ
มันคือเป็นแนวนั้น
ปูปลา
เอ้ย
วาสนาเอื้อยเพ็ญได้ลุงเหิมบ่น่ะ
นั่งก่อนข้อยก็ได้เมื่อย
อืม
แบบ
แดดบ่แดดก็อย่ามันลมหนาวอยู่ยามนี้เนาะ
แดด แดดก็ใหญ่ใหญ่พอกบ่นั่งพุ่นบ่
ง่ายบ่
นั่งอยู่นี่ก็ได้
อืมบ่เป็นหยัง
มันบ่ได้ร้อนเนาะ
โดยมันอากาศร้อน
ลมหนาว พัดวีๆพัดห่วงเข้า
เข้ามา
ก็คือคุมื้อนี่ก็เรื่องก็สงบแน่แล้วเนาะ
แม่นบ่บอส
บ่เป็นมีเรื่องกันกับผู้บ่าวแม่ก็แม่นจบเนาะน้องล่ะ
อืม
เพิ่นไปเคยเว้านำเจ้าอยู่บ่
เพิ่นก็
ถามอยู่บ่ทันน้องก็บ่ปากนะ
เจ้าบ่ได้ปากบ่
เจ้าบ่ปากนำเลย เอาแล้ว
ถามนี่ก็คุยอยู่คุยนำอยู่
อื
อืม
ม
อืม
แต่น้องบ่ได้สนได้นั่น
คุยนำเพิ่นอยู่เนาะเล็กๆน้อยๆ
พอ ให้คือ
อื้อหือ
อ้าว ตีไผนะนี่
ก็ปัดอันนี้ให้ อ๋อ
น้องถือว่าน้องตัดไผแต่ต้นลมบ่อยากแบบว่าบ่อยากสนิทเนาะ
เนาะ เนี่ย
ย้านมันเกิดปัญหาตามมานำหลังเว้าง่ายๆซะ
โอ้ย
อืม
เจ็บสองก็ตา
ฮะ
หือ
เออหมดแดงหมดแดง
อา ก็คือ บ่อยากอันนั่นเนาะบ่บอสเนาะ
แม่นน้องก็บ่อยากกันตีสนิทนะ
อืม
หน่อยมันสิเป็นเรื่องตามมาเดะ แม่นบ่น้องล่ะ
แม่น
ล่ะความคิดของน้อง
แม้ว่าผู้บ่าวนี่ เป็นคนแนวใดน้องหล้าเจ้าคิดว่าผู้บ่าวของ เอื้อยเพ็ญ
สูงเท่าใดเฮ้ยบ่ได้สังเกต
เป็นคนทันนิสัยดีบ่
น้องก็บ่รู้นะ
ทัศนนิสัยนี่
แต่แบบถ้าเราเว้าคำหนึ่งมาน่ะบ่คิดเจ็บ
บ่เจ็บ
เราเว้าเจ็บเลย
เห็นเลาร้ายแม่เลามื้อนั้นแล้วเลาเว้านะ
อืม
อีนายเฒ่าพี่ห่าน่ะมาเฮ็ดหยังเลาวะ
เอาแล้ว
เอาแล้ว
มึงย่างลงเรือนแม่เฒ่านั่นน่ะมื้อนั้นเพิ่นเข้ามาเด้มึงมาขายหอยให้แม่เรานี่แหละ
เอาแล้ว เว้ากับแม่ตัวเองบ่น่ะ
อ๋อ
อื
อืม
ม อย่าเว้าเด้อพ่อแพทย์เจ้า
เลาร้ายแม่เลานะ โอ้
น้องได้ยินแต่คำเดียวแหละแล้วก็กลายนั้นจักเพิ่นเว้าหยังน้องก็บ่ใจดอกบ่อยากเว้าหลายเพิ่นเบิ่งคลิปสิร้ายดอก
ไอ้ยะ อืมโดยๆๆแม่น
อืม
อื
แหละน้องหล้า
แม่น
ม
เพิ่นเบิ่งคลิปแล้วเพิ่นสิร้าย
เว้าหลายบ่ได้เนาะ
อือๆๆ
<sighs> โถ่เนาะ ก็ใช้ชีวิตแบบ เลยระวังเนาะ เฮ็ดหยังก็ได้ซุมื้อนี้ อืม อ้ายขอถามแบบเรื่องส่วนตัวในครอบครัวเจ้านี่เด้อหน่อยหนึ่งน้องล่ะ แล้วข้าวน้ำคุมื้อนี่ถ้าเจ้าเอาในไสกินเนาะแล้วก็ได้
โดย ของน้องพ่อปู่เพิ่นซื้อมาให้
พ่อปู่เพิ่นซื้อให้
เออ
เพิ่นอยู่ต่างประเทศกับแม่ย่า
อืม
อืม
แม่เจ้าเด้ซะ
บ่ซื้อกินหยังบ่
อ๋อเพิ่นได้ยินว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานไป ถูเพียงเพิ่นเว้านะ
ปัดกวาดถนน
เพิ่นยังบ่ทันได้ไป
กำลังว่าสิไปแม่นบ่
ได้ยินเพิ่นเล่าเนาะ
โดยแม่บ่สิไปสมัคร
อืมเดือนหนึ่งเท่าใดแหละ
กำลังว่าสิไปสมัคร
ผ่านป้ายบ่ตลาดโลกแหละ
ล้านปลายบ่
เดือนหนึ่งล้านปลายได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นสิไปทำงาน
แม่นบ่เราก็บ่รู้
อ๋อ
อยากนอนแล้วบัดนี้บรรยากาศเย็นๆ
อยากนอนบ่ ค่ำก่อนเนาะซุมอ้ายคันบ่ค่ำบ่นอนเด้
กินได้ไสน่ะ
ฮะ
อยากนอน
เอาแล้ว
กินได้ไส
อยากนอนกิน งงอีกแล้ว
ความอยากเด้
ฮะ กินอยากนอน กินหยัง
เพิ่นก็
ลงเลย
ว่าสิถ่ายเพิ่นก็เพิ่นบ่ให้ถ่ายเพิ่นเป็นหยังจั่งบ่ให้ถ่ายคุมื้อนี้น้องล่ะ
กินอยู่ไสก็ได้ ก็บ่รู้นำเด้อจนขนมบ่สู่ถามบ่สอเพิ่น
บ่ได้
อืม
ถามเพิ่น
แต่ละมื้อนี่ได้เว้ากันอยู่บ่กับแม่นี่ถามกันอยู่บ่ปากนำกันอยู่บ่
ปากบัดมื้ออารมณ์ดีก็เว้านำกันอยู่
ปากอยู่เว้าอยู่เนาะ
อืม คันเราอารมณ์บ่ดีก็บ่ได้เว้าเนาะ
โดย บ่เว้านำเลาเดะเลาสิตะโกกหั้นน่ะ
โอ
ยาก
้
คนมักร้ายเนาะ
เราก็เคยให้เจ้าอยู่บ่
เราเสียงหลังเสียงดัง
คันยามเลาดีเลาก็ดีไดเลาเป็นคนอารมณ์ดีอยู่
อา
คันยามเลาร้ายนี่ป๊า
อ๋อ
แล่นทันละทันบ่
เราจับหยังได้แล้วคือเราเอาอันนั้นเลย
เจ้าเคยให้ย้อนลาวอยู่บ่
เคยแล้ว
หลายเทื่อเนาะ
ตัวนี้บ่ต้องถามก็อย่า
<chuckles>
นำบ่คู่
ไม่ว่าพ่อของน้องปูปลานี่แท้ๆนี่ เพิ่นอยู่ไสน้องล่ะอ้ายขอถามอีกเทื่อหนึ่ง
เพิ่นเอาเมียใหม่แล้ว
ย้อนหลัง
ย้อนหลัง
เพิ่นอยู่เอาเมียใหม่แล้วเพิ่นอยู่ทางหลักเก้าพู้นล่ะมั้ง
ทางหลักเก้า
อืมเจ้าก็เคยไปหาอยู่บ่
เพิ่นตอนน้องอยู่หม้องเก่าเพิ่นก็ไปหานี่เพิ่นไปดิ้นนำอยู่
ไปเล่นนำเจ้าอยู่แท้แสดง
อ๋อ
อืม
ว่าเจ้านี่เคยเห็นหน้าพ่อแท้ๆอยู่เนาะ
เห็นเพิ่นยังน้อย28ปีบ่หรือไง
อ๋อ28ปี เอาแล้ว
พอ
พ่อน่ะ 28 ปี
พอเจ้าหั้นนะ
เพิ่นยังอ่อน
28 ปีเอื้อยเพ็ญนี่40ปลายแล้วเดะ
พ่อนั้นเพิ่นยังอ่อน28ปีเพิ่นเป็นลูกชายหล้า
โอ
อ้าว
เอื้อยเพ็ญได้แต่ผู้
้
หลาน
บ่าวส่ำน้อยเดี๋ยวนี้
อ๋อ
หลานพ่อแพทย์อีกแล้วพ่อน้องปลาก็ได้
<laughs> มีแต่หลานพ่อแผนหมดปี
อัน
อ้าว
<chuckles>
เลา
อายุน้อย
28บ่หรือ29เลาเป็นลูกชายหล้าเดะ
โอ
โอ้เอ้าเดี๋ยวสิอ้ายสิถาม
้
ทางเอื้อยเพ็ญนี่เลาได้มีแต่ผู้บ่าวส่ำน้อยบ่เลาเอานี่
จักเด้อตัวนี้น้องก็บ่รู้แต่ส่ำน้อย
ตามที่เจ้ารู้นี่นะ
น้องเห็นสองคนสามคนแล้ว
มีแต่ผู้บ่าวส่ำน้อย
โดย
พู้นเด้ 2-3
อืมมี
มีแต่พ่อวาสนาแหละอายุ40
คนมี
50 ปี
อ๋อ
50 ปีเพิ่น
คน อ๋อมีคนเดียว ที่เหลือนี่มีแต่อายุน้อยหมด
บ่รู้เด้อทางอยู่น้องเห็นแต่สองคนเห็นพ่อน้องกับ
อ้าวหมู่เจ้าไปไสน่ะลักเมือป้าเจ้าล่ะฮะ
บ่ได้ก็ใจไปนำน้อง
โอ
อื้ ม
อย่างนี้นี่เอง
ถือว่าอันนี้นี่
อะนั่งก่อน
มันบ่แม่นว่าเรื่องอันนั้นได้บ่
เมื่อย
โอ้
บอสเดะ
ฮะ
ยับไปยับมา
บ่แม่นว่าเรื่อง ธรรมชาติ
ธรรมชาติแบบใด
ข้อยว่ามันแปลกเดะ
แปลกมีแต่ผู้บ่าวส่ำน้อยนี่วะ
มีแต่ผู้บ่าวส่ำน้อย
แพ้
บ่ต่างกับอันตู้ก้อนได้แต่เมียน้อย
อา
มื้อวันเกิดก็ว่าสิไปหาอะนะ
แม่น บัดน้อง ฮะ
สิไปหาพ่อน้อง
เจ้านะ
โดยถ้าวันเกิดน้อง
มื้อใดวันเกิดเจ้า
อืม
วันที่23
วันที่ 23 เดือนนี้บ่
ที่ 23 เดือน 10
เดือนนี้แหละ
เดือน11
โอ
ที่23เดือน้ 10 วันพฤหัส
เออเดือน 10 ว่าผิด
วันหยัง
วันนี้วันที่หยังวะ
วันนี้วันที่4
ที่4ก็ยังอีก19มื้อ29
ถึกวันหยังน้องล่ะเจ้าเกิดวันใด
วันพุธนะเกิดวันพุธ
เอ้าเกือบ
เบิ่งๆก่อน
อืม
ถึกบ่แม่นทายวันพฤหัส
อาแต่ข้อยทายถูกซั้นน่ะเนาะว่าแล้วบ่มื้อใดก็มื้อหนึ่งใน7วันนี้
<laughs>
แม่นข้อยก็สิทายถูกภายใน12เดือนนี้ <laughs>
แต่ละปีมันต้องมีทุกปีอยู่แล้วติ
ต้องแม่นเดือนใดเดือนหนึ่ง
เออวันเกิดเจ้าเนาะวันที่24นี่ เออ
โอ้
อย่าไปอย่าไป
ว้าวหมา
อืม
ฮะ
หมา
เอ้าลาบ่หมดวะ
เอาแล้ว
<laughs>
คือว่าแนวนั้นบาด
อือ หนังยาก
นั่งจักเทื่อ
นั่งไม้มันบ่นั่นเนาะนั่งยาก
เจ็บเนาะ
แม่นนั่งยาก
โอ้กระเป๋าเฮ็ดหยังน้ออันนี้ถุงคือขาดจั่งซี้
อืม
เอาแล้วบาด
เล
คือเป็นแนวนี้
ขนม